เพราะฉะนั้น เรามาต่อธรรมกัน การต่อธรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญ ต่อศรัทธา ในการปฏิบัติธรรมของเรา มีศรัทธา อย่างต่อเนื่องต่อศรัทธาอยู่เป็นประจำ ศรัทธาเป็นเหมือนหัวจักรนั่นแหละ หัวจักรรถไฟมันจะขาดหัวจักรมันไม่ได้เมื่อมันมีหัวจักรมันก็พาขบวนของมันไปได้ ต้องมีหัวจักรศรัทธาเป็นหัวจักรแล้วเราก็จิตใจดวงผู้รู้ของเราจิตใจของเราก็เป็นผู้ขับเคลื่อนหัวจักรไป คือจิตใจของเรามีศรัทธา ต่อศรัทธาอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ นั่นแหละ มีความเพียรพยายามอยู่ช่างนั้น ความเพียรพยายามชอบ นั่นความเพียรชอบระลึกชอบตั้งมั่นชอบสมาธิชอบสงบจิตชอบพิจารณากายเวทนาจิตชอบ ระลึกรู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน อย่างน้อยสติข้างนอกสติข้างนอกรู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน มีโอกาสนั่งสมาธิขัดบัลลังก์สมาธิอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมง สติในลมหายใจเข้าออกไม่หยุดยั้ง เนี่ยสติข้างในสติในลมหายใจเข้าออกไม่หยุดยั้งพยายามละวางความคิดนึกกำหนดสติในลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์หรือท่านั่งหรือว่าดูลมกระทบในท้องของเรา ฐานที่หนึ่งอยู่ที่นั่น ฐานที่สอง ฐานที่หนึ่งรู้เห็นท่านั่งเอาความรู้สึกไว้ที่ก้นที่พื้นดูลมกระทบในท้องฐานที่หนึ่งฐานที่สอง รู้เห็นท่านั่งพร้อมกับลมหายใจเข้าออก คู่กันฐาน ขั้นที่สาม รู้เห็นลมหายใจเข้าออกเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นรู้ชัด ตลอดสาย ขั้นตอนที่สี่อยู่บริเวณใบหน้าสลายความคิดนึกทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้าไม่หยุดยั้ง นั่นแหละสติภายใน สติอยู่ในจุดเดียวอย่างนั้น ขั้นที่หนึ่งไม่ได้ก็มาสู่ขั้นที่สองขั้นที่สองไม่ได้ก็มาขั้นที่สามขั้นที่สามไม่ได้ก็มาขั้นที่สี่ สติต่อเนื่องไม่ลดละนานๆไปมันก็สงบตั้งมั่นขึ้นมา เมื่อสงบตั้งมั่นแล้วนั่นนะมันเป็นสมาธิจริง สติจริงก็สติจริงเราเจริญจริงสมาธิก็สมาธิจริงของเรานั่นแหละ ต่อธรรมขึ้นมาต่อสติขึ้นมาจนกลายเป็นสมาธิจนกลายเป็นความสงบตั้งมั่นขึ้นมา เป็นสภาวะใจที่สงบขึ้นมาเป็นพลังแห่งสมาธิใช้พลังแห่งสมาธิคือความสงบนั้นออกเจริญสติในกายเวทนาจิตธรรมออกเจริญสติปัญญาระลึก ในกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณาของเรา ระลึกดู พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้นระลึกพิจารณาของเรานั่นแหละ เรื่องนั้นนะเมื่อออกพิจารณานั่นคือการต่อธรรม นั่นคือการต่อธรรมต่อปัญญาธรรมนั่นคือการพิจารณาธรรมนั่นคือการพิจารณากายพิจารณาเวทนาระหว่างที่พิจารณากายพิจารณา ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้นระลึกพิจารณาไม่หยุดยั้งระหว่างที่ระลึกพิจารณากายอย่างอยู่อย่างนั้นถ้าหากว่าจิตมันเกิดขึ้นความรู้สึกนึกคิดภายนอก ความคิดนึกในเรื่องต่างๆภายนอกเกิดขึ้นธรรมอารมณ์เรื่องราวต่างๆภายนอกเกิดขึ้นก็ให้พิจารณาจิตจับจิตพิจารณาสลายจิตสลายความคิดนึกสลายธรรมอารมณ์ พิจารณาให้เห็นอะไรอย่าลืม พิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยง ของความคิดของธรรมอารมณ์เหล่านั้นให้เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ให้เห็นความเกิดดับให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ให้เห็นความไม่ใช่ตัวตน รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงความคิดไม่เที่ยงวิญญาณการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายรับรู้ทางความคิดไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงรูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารวิญญาณมันไม่ใช่ตัวตน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้ก็ให้พิจารณาจริงๆลงไป เรามีทฤษฎีมีคำสอนประจำใจมีความรู้มีปัญญาได้รับการถ่ายทอดธรรมมาแล้ว ได้รับการถ่ายทอดธรรมมาแล้วธรรมนั้นก็ท่านก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงพวกเราจนถึงบัดเนี่ย นั่นนะความเกี่ยวโยงกันของพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านประทานให้เราพระสาวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายในการก่อนท่านเหล่านั้นก็มีหน้าที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ถ่ายทอดธรรมนั้นสืบทอดต่อๆกันมาส่งมาเป็นรุ่นๆจนมาถึงพวกเรา เพราะเราจะ มัวเขาไป มัวโง่เขลาเบาปัญญาอยู่หรือ เพราะฉะนั้น โดยเฉพาะทางสายตรงของเรานั่นน่ะ เพราะฉะนั้นเรามีศรัทธาอย่างต่อเนื่อง เรามีศรัทธาในการเจริญสติปัฏฐานอย่างต่อเนื่อง เรา มีศรัทธาอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีโอกาสเราเดินโยกมนั่งสมาธิ หรือว่าเราทำการงานทั้งวันเราก็รู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันมีโอกาสเรามันเมื่อยเราก็นั่งสมาธิ อย่างน้อยมันนั่งไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมงของเรา นั่นน่ะ เจริญสติในกายเวทนาจิตธรรมของเราเราต้องมีศรัทธาสม่ำเสมอจริงๆมันเราต้องมีความศรัทธาเสมอ น่ะมันเป็นการต่อชะตากรรมที่ดีของตัวเราแล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ของเราได้ เราจะเปลี่ยนจิตใจของเราให้เป็นจิตใจใหม่ได้ให้เป็นจิตใจ ของพระอริยบุคคลเกิดขึ้นมาได้ อย่างน้อยเราก็อยู่ใน ถ้าเรายินดีในการไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำเนืองนิดเนี่ยเราก็ จัดอยู่ในกัลยาณปุถุชนที่ดีแล้วไม่ใช่ปุถุชนคนหนาแน่นไม่ใช่ปุถุชนคนธรรมดาแล้ว คนที่รู้จัก ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาฟังธรรม ปฏิบัติธรรมอย่างเนี้ย เป็นคนที่รู้จักให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ย เป็นปุถุชนที่ เลิศเลิศประเสริฐ ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเป็นการยกจิตสูงขึ้นมาแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเรียกว่ากัลยาณปุถุชน เพราะฉะนั้น เรามีศรัทธามาเจริญธรรมตรงเนี้ย มีความเพียรพยายาม เจริญสติปัฏฐานสี่ของเรา มีความเพียรพยายามเจริญสติในลมหายใจเข้าออกในคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหัง มีความเพียรในการเจริญสติอย่างต่อเนื่องต่อสติขึ้นมาต่อธรรมขึ้นมาต่อสติธรรมขึ้นมาศรัทธาธรรมวิริยะธรรมต่อสติธรรมสติธรรมต่อมันขึ้นมา นั่นแหละต่อขึ้นมาให้เป็นเหมือนสายน้ำนั่นแหละสตินั่นน่ะ ต่อสติธรรมขึ้นมาต่อสติต่อสติมันทุกวันสติรู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันสติในกายเวทนาจิตธรรมสติในความคิดสติ ในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายพร้อมด้วยปัญญาด้วยการพิจารณาต่อสติต่อปัญญาพิจารณาอยู่เช่นนั้น ไม่หยุดยั้ง ต่อสติ ความสุขความทุกข์ในใจเกิดขึ้นสติในความสุขในความทุกข์ทางใจเกิดขึ้นด้วยปัญญาพิจารณาด้วย เมื่อความสุขความทุกข์ทางใจเกิดขึ้นเราก็รู้ชัด รู้ชัดรู้ชัดรู้ชัดอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งนั่นแหละคือสติ นั่นแหละคือการต่อธรรมขึ้นมาในใจของเรา นั่นคือการต่อธรรมขึ้นมาธรรมวิเศษมันจะเกิดขึ้นมามันจะเป็นสติที่วิเศษมันจะเป็นศรัทธาที่วิเศษมันจะเป็นความเพียรชอบที่วิเศษมันเป็นความเพียรชอบ ตามหลักมรรคมีองค์แปดอยู่แล้ว เมื่อความสุขความทุกข์ทางใจเกิดขึ้นเรามีหน้าที่รู้ชัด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  รู้ชัดไม่หยุดยั้ง แล้วรู้ชัดด้วยการพิจารณาพร้อมไปเลยให้เห็นว่าความสุขความทุกข์ทางใจนั้นน่ะ มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตนมันเป็นของเกิดของดับ มันเป็นไตรลักษณ์ทั้งสิ้น รู้ชัดด้วยการจดจ้องพิจารณามันจะสลายไปจากใจเลยทั้งความสุขความทุกข์ในใจนั้นน่ะ นั่นแหละคือการต่อธรรม โดยเฉพาะขั้นตอนของการพิจารณาความรู้สึกนึกคิดเนี่ยนะพิจารณาจิตเนี่ย ในลำดับที่ เรายังไม่มีภูมิธรรมอะไรเลยเนี่ยเราต้องมีความอดทนมากอยู่เราต้องมีความเพียรมีความอดทนเยอะๆยามเวลามันเกิดความรู้สึกนึกคิดที่เป็นกิเลส ราคะโทสะขึ้นมาเนี่ยเราต้องอดทน ทำความรู้ชัดด้วยการพิจารณามันอยู่อย่างนั้นแหละ ความสุขความทุกข์ ทำความรู้ชัดไม่หยุดยั้งแต่ให้รู้ชัดด้วยการจดจ้อง จี้ดูที่ความรู้สึกนั้น นั่นรู้ชัดด้วยการพิจารณามันจะไปเหลืออะไรมันก็สลายหมดนั่นแหละ สัญญาอารมณ์ ก็รู้ชัดมัน เวทนาเป็นอย่างไร รู้ชัดด้วยการพิจารณา สัญญาเกิดขึ้น รู้ชัดไม่หยุดยั้งรู้ชัดด้วยการพิจารณา รู้ชัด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 นั่นน่ะ สติมันเจริญขึ้นเจริญขึ้นน่ะสติมันต่อเนื่องต่อเนื่องน่ะนั่นแหละคือการต่อธรรมขึ้นในใจ แล้วก็พิจารณารู้ชัดด้วยการพิจารณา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 ไม่หยุดยั้งเมื่อใดมันไม่ดับมันไม่สลายมันไม่ปล่อยไม่วางเราก็รู้ชัด รู้ชัดพร้อมกับการพิจารณาไม่หยุดยั้งเช่นนั้น รู้ชัด พร้อมกับการพิจารณาไม่หยุดยั้งอยู่เช่นนั้น มันจะสลายไปเลย มันจะอยู่ในใจเราไม่ได้นะ ขอให้เราตั้งใจทำกันจริงๆเถอะ นั่นน่ะ พละกำลังนั่นน่ะมันจะเกิดขึ้นเลยพลังแห่งธรรมพลังแห่งใจพลังแห่งจิตมันจะเกิดขึ้น เราต้องตระหนัก สิ่งเหล่านี้มันคือชีวิต สติสมาธิปัญญาความเพียรศรัทธา มีการปฏิบัติธรรมเช่นเนี่ยมันจำเป็นต่อชีวิตจิตใจของเราแต่ละคนแต่ละดวงนะ เพราะนี่มันก็คือชีวิตของเรานั่นแหละสิ่งเหล่านี้ มันเป็นอริยสัจธรรมมันมีอยู่ในตัวของเรา ต่อธรรมขึ้นมา ต่อสติต่อสมาธิต่อปัญญาขึ้นมา นั่นแหละ พิจารณาความคิดพิจารณาวิญญาณอะไรต่างๆการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายรับรู้ทางความคิด มันเป็นอาการรับรู้มันเป็นอาการของใจไม่ใช่ผู้รู้ที่แท้จริงมันเป็นเงาของเรา สิ่งเหล่านี้เราต้องเข้าใจ แล้วเราเข้าใจทำแล้วเนี่ย พิจารณากายก็ได้พิจารณาเวทนาก็ได้ จิตหรือธรรมอารมณ์ก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งสลับกัน แล้วก็อย่าลืมทำสมาธิอย่าลืมทำความสงบนิ่งอยู่ในจุดเดียวอยู่กับคำบริกรรมหรือลมหายใจเข้าออกของเรา อย่าลืมทำสมาธิสลับกับการพิจารณาไป ถ้าเวลามันพิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณาขันธ์ห้าไปแล้ว มันจะหมดพลังพิจารณา ก็อย่าลืมทำความสงบสลับกัน สมาธิเนี่ยมันลืมไม่ได้ สมาธิมันมีอารมณ์เป็นอันเดียวถ้าพุทโธก็พุทโธอันเดียวธัมโมสังโฆสัมมาอรหังก็คำบริกรรมก็คำบริกรรมอันเดียว ถ้าจะเอาลมก็ลมอันเดียวนั่นแหละ แล้วมันจะเป็นจนได้แหละ ต่อธรรมขึ้นมาในใจ ใจผู้รู้ของเรามันบำเพ็ญธรรมอยู่เช่นนั้นแล้ว รูปกายเราก็มีเวทนามันก็มีเวทนาทางกายทางจิตมันมีให้พิจารณา มันมีให้พิจารณาปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ ถ้ามันต่อธรรมขึ้นมาในใจ สมควรแก่ธรรมของมัน ผู้รู้มันต่อความเพียรเสมอ มันต่อความเพียรชอบมันต่อศรัทธาอยู่เสมอ มันมีศรัทธาอยู่เป็นประจำอยู่เสมอมันมีความเพียรพยายามเจริญสติ ต่อสติให้มันต่อเนื่องเสมอ ต่อสติทำเสมอสติมันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ต่อสติทำเสมอ ต่อด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออกไม่หยุดยั้งพยายามละวางความคิด พยายามละวางความคิด ความคิดนึกออกไป สติรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวนานๆไปมันก็สงบเท่านั้นแหละ นั่นน่ะสงบก็สงบเราก็รู้นั่นน่ะ อยู่กับคำบริกรรมหรือลมหายใจเข้าออกของเรา อย่าลืมทำสมาธิสลับกับการพิจารณาไป ถ้าเวลามันพิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณาขันธ์ห้าไปแล้ว มันจะหมดพลังพิจารณา ก็อย่าลืมทำความสงบสลับกัน สมาธิเนี่ยมันลืมไม่ได้ สมาธิมันมีอารมณ์เป็นอันเดียวถ้าพุทโธก็พุทโธอันเดียวธัมโมสังโฆสัมมาอรหังก็คำบริกรรมก็คำบริกรรมอันเดียว ถ้าจะเอาลมก็ลมอันเดียวนั่นแหละ แล้วมันจะเป็นจนได้แหละ ต่อธรรมขึ้นมาในใจ ใจผู้รู้ของเรามันบำเพ็ญธรรมอยู่เช่นนั้นแล้ว รูปกายเราก็มีเวทนามันก็มีเวทนาทางกายทางจิตมันมีให้พิจารณา มันมีให้พิจารณาปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ ถ้ามันต่อธรรมขึ้นมาในใจ สมควรแก่ธรรมของมัน ผู้รู้มันต่อความเพียรเสมอ มันต่อความเพียรชอบมันต่อศรัทธาอยู่เสมอ มันมีศรัทธาอยู่เป็นประจำอยู่เสมอมันมีความเพียรพยายามเจริญสติ ต่อสติให้มันต่อเนื่องนั่นน่ะความจำได้หมายรู้ก็คือขันธ์สัญญาขันธ์ คนในยุคนั้นน่ะคนในยุคพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านก็มีร่างกายท่านก็มีเหมือนกับเรา ความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจท่านก็มีเหมือนกับเราสมัยนั้น พระอรหันต์พระอริยเจ้าทั้งหลายก็มีเหมือนกับเรา ความทรงจำท่านก็มีเหมือนกับเราท่านก็มีเราก็มี ความคิดดีความคิดชั่วสังขารขันธ์ท่านก็มีเหมือนกับเราเราก็มีเหมือนกับท่านนั่นแหละ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเรามีเหมือนกัน เหมือนกันกับคนยุคนั้นเลย ไม่มีผิดแผก แตกต่างกัน แม้แต่อย่างใด วิญญาณการรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายรับรู้ทางความคิดนึกปรุงแต่ง คนยุคนั้นกับคนยุคนี้ก็มีเหมือนกันนั่นแหละเนี่ยแหละ มันเป็นสัจธรรมมันเป็นความจริง ที่มีอยู่กับเราแล้วท่านสอนให้ต่อธรรมขึ้นมา ต่อศรัทธาต่อความเพียรต่อสติต่อสมาธิเจริญศรัทธาเจริญความเพียรอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ เจริญสติอยู่เสมอ ให้สติต่อเนื่องเสมอ ต่อสติธรรมต่อสมาธิธรรมต่อปัญญาธรรมพิจารณากายพิจารณาความสุขความทุกข์ในกาย ในจิตใจพิจารณาสัญญาพิจารณาความคิดดีชั่วพิจารณาวิญญาณ การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายรับรู้ทางความคิดนั่นแหละมันเป็นการพิจารณาขันธ์ห้า ถ้าปัญญามันจับได้มันจับได้นะ จิตผู้รู้มันต่อธรรมขึ้นมามันต่อ พลังศรัทธาความเพียรต่อพลังต่อสติให้มันต่อเนื่องจนเป็นสติพลังขึ้นมาต่อสมาธิจนเป็นพลังสมาธิขึ้นมาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณาขันธ์ห้าของเราจนมันเป็นพลังขึ้นมาพลังปัญญารู้ชัด รู้ชัดว่ามันขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นไตรลักษณ์จริงๆ ถ้ามันพิจารณาในแง่ของไตรลักษณ์ มันเห็นความเป็นไตรลักษณ์จริงๆถ้ามันเห็นกันเด็ดขาดขั้นพระโสดาบันมันก็ทำลายความเห็นผิดใจผู้รู้แยกออก ขันธ์ห้าถูกปล่อยวางออกไปใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้เป็นเอกเทศ ปราศจากความเห็นผิด ว่ากายเป็นตนความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในจิตใจเป็นตน ปราศจากความเห็นผิด ว่าสัญญาเป็นตนความทรงจำเป็นตนใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ ความคิดนึกดีชั่วเป็นตน วิญญาณการรับรู้ความคิดเป็นตนเนี่ยใจผู้รู้มันปราศจากความเห็นผิดโดยเด็ดขาดเป็นสมุจเฉทประหาร ก็เรียกว่ามันก็สำเร็จ มันสำเร็จโสดาปัตติมรรคเท่านั้นแหละ เรียกว่ามันต่อมรรคผลสำเร็จ มันต่อมรรคผลสำเร็จขึ้นมา ก็กลายเป็นโสดาปัตติผล ผู้รู้มันปราศจากความเห็นผิด ในขันธ์ห้านี้จริงๆจริงจังลงไปแล้วโดยการพิจารณาไตรลักษณ์ การรู้ในไตรลักษณ์ระดับพระโสดาบันก็อย่างหนึ่ง การรู้แจ้ง ความเป็นไตรลักษณ์ของขันธ์ห้าแล้วได้โสดาบันมันก็อย่างหนึ่งถ้าความเห็นผิดมันไม่สมุจเฉทประหาร มันไม่ประหารกันอย่างเด็ดขาดมันก็เป็นตาทางเข้าประหารผู้รู้มันก็ปล่อยวางขันธ์ห้าปล่อยวางความเห็นผิดชั่วครั้งชั่วคราว เราก็ ต้องเจริญสติสมาธิปัญญาต่อไป ต่อสติต่อสติต่อสมาธิต่อปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าต่อไป พิจารณาซ้ำๆซากๆเดี๋ยวมันก็จะเกิดสมุจเฉทประหาร ผู้รู้คือใจของเรามันก็จะประหารความเห็นผิดจนได้นั่นแหละ มันเห็นไตรลักษณ์ถนัดว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารวิญญาณไม่เที่ยงจริงจังลงไปมันสมุจเฉทประหารมันก็เป็นโสดาบัน ก็แค่นั้นเอง แต่โสดาบันก็คือโสดาบัน ระหว่างที่ต่อศรัทธาต่อความเพียรต่อสติต่อสมาธิปัญญาระลึก สติในโลก สติในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก สติใน สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย สติในความสุขความทุกข์ในร่างกายในความสุขความทุกข์ทางใจสติในสัญญาสติในความคิดดีชั่ว สติในวิญญาณ แล้วก็มีปัญญาบวกเข้าไป แต่ว่าสติปัญญามีการพินิจพิจารณาระลึกแบบพินิจพิจารณา นั่นน่ะ สติปัญญาในรูปในเวทนาในสัญญาสังขารสติปัญญาในความสุขในความทุกข์ทางกายทางจิตใจสติปัญญาในความคิดดีชั่วสติปัญญาในวิญญาณในการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้น สติในวิญญาณสติปัญญาในวิญญาณกำหนดพิจารณาวิญญาณการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย การรับรู้ทางความคิดสติปัญญาในวิญญาณ มันก็รู้เท่าทัน วิญญาณตามความเป็นจริงนะสติปัญญาในความคิดดีความคิดชั่วในความคิดไม่ดีไม่ชั่ว จดจ้องแบบพินิจพิจารณา มันก็รู้แจ้งกันเท่านั้นแหละเรียกว่าสติปัญญา สติปัญญาในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย สติปัญญา ในความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั่นน่ะ นี่แหละเรียกว่า ศรัทธาธรรมวิริยะธรรม สติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมมันสมดุลกันมันก็เกิดสมุจเฉทประหารได้ ใจผู้รู้ของเราจะรู้จักแยกตัวออกจาก ขันธ์ห้าจนได้จะรู้จักแยกตัวออกจาก กายเวทนาจิตธรรมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจนได้ใจผู้รู้เราจะปราศจากความเห็นผิดได้ ก็โดยการที่เรารู้จักต่อธรรมนั่นนะต่อธรรม นั่นเรียกว่าต่อธรรมต่ออริยมรรคขึ้นมา มันเป็นมรรคผลเนี่ยแล้วมรรคผลขั้นที่หนึ่งมันก็ปรากฏ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลมันก็ปรากฏ แล้วในขั้นต่อไปถ้าหากทำได้แล้วควรทำยังไงต่อไป ขั้นต่อไปก็ต้องต่อธรรมเหมือนเดิม ต่อศรัทธาขึ้นไปเหมือนเดิม ตอนนั้นมันก็เป็นศรัทธาโดยอัตโนมัติแล้วมันเป็น อาจารศรัทธาแล้ว มันเป็นศรัทธาที่มั่นคงแล้ว ไม่หวั่นไหวต่อการปฏิบัติธรรมแล้วมันมีแต่ไหลลื่นไป เพราะมันตกกระแสธรรมแล้วมันได้ขั้นที่หนึ่งแล้วอ่ะ ขั้นที่หนึ่งคือใจผู้รู้มันปราศจากความเห็นผิด ว่าขันธ์ห้าเป็นตน ความคิดเป็นตนวิญญาณการรับรู้ความคิดเป็นตนน่ะตนคือผู้รู้เป็นผู้รู้ไอ้ความคิดก็ดีการรับรู้ความคิดก็ดีนั่นเป็นเงาของตนเองไม่ใช่ตนเอง ตนเองไม่มีความเห็นผิดปราศจากความเห็นผิดจริงจังลงไปนั่นน่ะ มันก็ได้โสดาบัน โสดาปัตติผลมันก็เกิด เจริญสกิทาคาม สกิทาคามัค มันจะเกิดสกิทาคามีผล มันก็ต้องเจริญสกิทาคามัคต่อไปมรรคคืออะไรมรรคคือศรัทธาศรัทธาเรามีศรัทธามันอัตโนมัติแล้วทีนี้ต้องประกอบความเพียรก็ต้องอาศัยศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาต่อไปนั่นแหละ ต่อทำขึ้นไปอีกต่อสติสมาธิปัญญาขึ้นไปอีกนั่นแหละ ต่อสติระลึก ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณระลึกพิจารณาขันธ์ห้าของเก่า ปัญญาระลึกพิจารณาขันธ์ห้าของเก่าจิตสงบ ทำจิตให้สงบสลับกับการพิจารณาต่อไป กำหนดจิตให้สงบเข้ามา เมื่อสงบก็รู้ว่าสงบ กำหนดเสวยความสงบสุขของเรา ถึงเวลาก็ออกระลึกพิจารณา ในขันธ์ห้าของเก่าของเดิม แต่มันจะเป็นการรู้ชัดขึ้น ถ้ามันพิจารณาในไตรลักษณ์เนี่ยมันจะรู้ชัดในความเป็นไตรลักษณ์ขึ้นรู้ชัดในไตรลักษณ์ขึ้น ชัดขึ้นชัดขึ้นเรียกว่าปัญญาสกิทาคามีมันก็จะเกิดขึ้น นั่นนะสติสมาธิปัญญาธรรม ของสกิทาคามัคนั่นน่ะ เราก็กำลังเจริญ เรากำลังหัดบ่มอุปนิสัยของเราให้มันมีสกิทาคามีมรรคขึ้นไป ก็เจริญสติสมาธิปัญญาเหมือนเดิม ต่อสติสมาธิปัญญา ต่อสติสมาธิปัญญาธรรมขึ้นมา มันพิจารณากาย เวทนาจิตธรรมมันพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนเดิมเลย ต่อธรรมขึ้นมาต่อธรรมขึ้นมาต่อสติขึ้นมาให้สติมันต่อเนื่อง เวลาออกจากการภาวนา ในท่าเดินโยกมนั่งสมาธิ มารู้อยู่ใน อิริยาบถทั้งวันก็มารู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอน ทั้งวันเหมือนเดิม นั่นนะมีสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายของเรา ทั้งวันประกอบอาชีพการงานไปด้วยเราก็ เป็นผู้ที่รู้จักทรงสติทรงสัมปชัญญะ ทรงความรู้กายทรงความรู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนไว้ด้วย เป็นพื้นฐานที่ดีแล้วเมื่อมีจิตมีความคิดเกิดขึ้นมีธรรมอารมณ์มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้น ก็เราจะพิจารณาโดยความเป็นขันธ์ห้ารูปก็สักแต่ว่ารูปแล้วนะ เวทนาความสุขความทุกข์ในใจมันก็จะต้องเกิดขึ้นมันจะต้องมีขึ้นอยู่แล้ว สัญญาความทรงจำมันก็จะต้องมี ความคิดดีชั่วคือสังขารมันก็ต้องมีวิญญาณการรับรู้ทางความคิดก็ต้องมี รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายก็มีนั่นน่ะพิจารณาให้มันละเอียดละออขึ้นไป เนี่ยปัญญาธรรมของ สกิทาคามิมรรคมันก็จะเกิดขึ้น มรรคผลเบื้องสูงมันก็เกิดขึ้น นั่นน่ะ มันอาศัยศรัทธามันอาศัยความเพียร อาศัย สติที่ต่อเนื่อง อาศัยการต่อธรรมขึ้นไปต่อสติ ต่อสติสมาธิต่อปัญญาทำให้มันต่อเนื่อง นั่นน่ะเรารู้จักต่อธรรมให้มันสูงขึ้นไปอ่ะ เมื่อเรารู้จัก เจริญสติให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องนั่นน่ะ มันเป็นการต่อไปเรื่อยๆจนมันมีพลังขึ้นมาเนี่ย สติมันกลายเป็นพละกำลังสมาธิมันก็เป็นพลังเป็นกำลังปัญญาพิจารณากายพิจารณาความคิดพิจารณาการรับรู้ความคิดวิญญาณพิจารณาสลายออกไปจากใจใจผู้รู้รู้ตื่นเบิกบานปล่อยวางขึ้นมารู้ตื่นเบิกบานปล่อยวางขึ้นมานั่นน่ะ มันเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา แล้วมันประเสริฐขนาดไหนนั่นแหละ อริยทรัพย์มันเกิดขึ้นในใจเราเจริญอริยมรรค มันเป็นการเจริญอริยมรรคมีองค์8นั่นน่ะซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ทำแบบนี้พระอรหันต์เจ้าทั้งหลายในกาลก่อนท่านก็ทำแบบนี้แหละ แล้วเราก็กำลังจะหัดทำตามแบบท่านนะ นั่นน่ะมันโชคดีขนาดไหน เราจะข้ามฟากข้ามฝั่งไปทางนู้น ข้ามฝั่งข้ามแม่น้ำ แม่น้ำกิเลสแม่น้ำความเห็นผิดแม่น้ำตัณหาอุปาทาน แม่น้ำความหลงแม่น้ำราคะโทสะความหลงในขันธ์ห้าของเรา เนี่ยมันเป็นแม่น้ำมหาสมุทรนั่นแหละ เราจะข้ามฟากไปได้ข้ามแม่น้ำไปได้ก็ต้องอาศัยเรือข้ามฟากไป นั่นแหละ เราก็จะต้องต่อเรือธรรมเนี่ย ต่อธรรมขึ้นมาแล้วเราต่อธรรมตรงเนี้ยต่อศรัทธาต่อความเพียรต่อสติสติให้มันต่อเนื่องสมาธิให้มันต่อเนื่องปัญญาพิจารณากายบางพิจารณาเวทนาบางพิจารณาความคิดทั้งวันความคิดดีชั่วธรรมอารมณ์มันจะต้องเกิดขึ้น นั่นแหละศึกษาพิจารณา พิจารณาสลับกับ ตั้งความรู้ตัวไว้ที่กายทั้งวัน พิจารณาสลับกับการ ถึงเวลามีความคิดดีความคิดชั่วความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ดีที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเกิดขึ้นก็พิจารณาสลายมัน ถ้าพิจารณาเสร็จแล้วก็ปล่อยวางทั้งปัญญาอะไรต่างๆเสร็จแล้วเราก็มาดำรงความรู้ตัวอยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันของเรา นั่นนะพลังธรรมมันก็จะเจริญขึ้นธรรมมันเจริญขึ้นตลอด ธรรมคืออะไรคือศรัทธาความเพียรคือสติสมาธิปัญญามันจะเจริญขึ้นมันจะแพรวพราวในใจของเราใจของเรามันจะผ่องแผ้วมันจะเบิกบานมันจะหลุดพ้นจากความเห็นผิด ว่าขันธ์ห้าเป็นตนตนเป็นขันธ์ห้านะใจผู้รู้เรามันจะหลุดพ้นจากตัณหาอุปทาน ในกายในขันธ์ห้านะ ใจผู้รู้ของเรามันจะหลุดพ้นจากความหลงในขันธ์ห้านะใจผู้รู้เรามันจะเป็น พุทธะพุทโธของมันน่ะ มันจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามพุทธะทั้งหลายในกาลก่อนนู่นน่ะ ถ้ามันสูงขึ้นนะมันก็แน่นอนนะมันก็ปราศจากอุปทานในกายเมื่อไหร่มันต่อธรรมต่อศรัทธาความเพียรต่อสติสมาธิปัญญาทั้งวันให้มันต่อเนื่องอยู่เช่นนั้นน่ะจนมันทรงพลังขึ้นมา ใจมันเบาบางไปจริงๆแล้ว ใจผู้รู้เรามันไม่เอากายมันอุปทานความสำคัญมั่นหมายยึดมั่นในร่างกายมันขาดออกไปจากใจใจผู้รู้แยกตัวเองออกจากกายอัตโนมัติมันไม่เอากายมันไม่ยึดมั่นในกายนี้มันไม่ยอมให้มันยึดมันก็ไม่ยึดนะ แต่สติสมาธิปัญญามันเจริญแก่งกล้าแล้วอ่ะเราต่อทำขึ้นมาจนมันเป็นสกิทาคามิมรรคมันเกิดขึ้นมันประหารอุปทานกันจริงๆประหารถ้ามันประหารอุปทานในร่างกายกันจริงๆราคะโทสะมันจะเบาบางลงไปนะ ใจผู้รู้มันก็จะแยกตัวออกจากความคิดดีขึ้นด้วย แยกตัวออกจากความคิดดีขึ้นเนี่ย เรียกว่าแยกตัวออกจากความคิดดีขึ้นเป็นปัจจุบันดีขึ้นใจผู้รู้ตื่นเบิกบานเป็นปัจจุบันรู้ชัดในใจผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่อย่างนั้นเป็นปัจจุบันฮะ มันไม่ลืมเลือนเลยนะ เรียกว่าใจผู้รู้เนี่ยมันแยกออกจากความคิดนึกปรุงแต่งแยกออกจากวิญญาณการรับรู้ความคิดเนี่ยมันแยกออกได้ 50% เมื่อมันแยกออกได้ 50% เช่นนั้นน่ะ แล้วใจผู้รู้มันไม่เอากายเลยอ่ะ มันแยกออกจากความคิด ได้ 50% แยกออกจากวิญญาณการรับรู้ความคิดได้ 50% นะ ใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้นะ เป็นพุทธะเป็นพุทโธนะ มันไม่เอากายจริงๆนะมันไม่เกี่ยวกับกายเลยนะ นั่นแหละ สกิทาคามิผลมันก็เกิดขึ้นเท่านั้นแหละ เกิดจากการที่รู้จักต่อธรรมขึ้นมานั่นแหละ เรารู้จักต่อธรรมขึ้นมาให้มันต่อเนื่อง ต่อสติขึ้นมาให้มันต่อเนื่องทั้งวันของเรายืนเดินนั่งนอนรู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ทำความรู้ตัวตัวพร้อมอยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน มีโอกาสนั่งสมาธิส่วนตัวเราก็ไปนั่นสติในกายเวทนาจิตธรรมของเราสติในลมหายใจพักผ่อนจิตใจให้สงบสติในลมหายใจอย่างต่อเนื่องระงับความคิดนึกปรุงแต่งจิตสงบเข้าถึงจิตเดิม เข้าถึงจิตดั้งเดิมจิตแท้จริงของเรา เมื่อสงบแล้วก็ออกพิจารณากายพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นร่างกระดูกบ้างถ้าพิจารณาไม่ได้ก็พิจารณาในความรู้สึก พิจารณาความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายก็ได้ ระหว่างพิจารณากายในกายอยู่อย่างนั้นถ้าความคิดเกิดขึ้นก็พิจารณาความคิดถ้าธรรมอารมณ์เกิดขึ้นก็พิจารณาธรรมอารมณ์ พิจารณาสลายความคิดพิจารณาธรรมอารมณ์ลงสู่ไตรลักษณ์ บางทีพิจารณาความคิดพิจารณาธรรมอารมณ์มันสมดุลสมส่วนใจมันก็ผู้รู้มันก็ปล่อยวาง ปล่อยวางแล้วปล่อยวางอีก เป็นอิสระแล้วเป็นอิสระอีก มันก็จะเกิดสมุจเฉทประหารขึ้นมา นั่นน่ะ ถ้าใจผู้ท่ามันปล่อยวางความคิดทั้งหลายทั้งปวงอย่างเด็ดขาดลงไป วิญญาณการรับรู้ความคิดทั้งหลายเนี่ยใจผู้รู้มันไม่เอาเลย มันปล่อยวางมันไม่มีเยื่อใยกันจริงๆ เกิดจากการต่อธรรมอย่างต่อเนื่องต่อสติต่อสมาธิมันต่อธรรมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง มันต่อสติต่อสมาธิต่อปัญญาพิจารณาความคิดพิจารณาความคิดพิจารณาการรับรู้ความคิดพิจารณาซ้ำๆๆๆจนมันปล่อยวางกันอย่างเด็ดขาดลงไปราคะโทสะความหลงในความคิด ในวิญญาณการรับรู้ความคิด ดับหมดความคิดทั้งปวง หยาบกลางละเอียดสุดปล่อยวางหมด การรับรู้ความคิดปล่อยวางหมด ราคะโทสะความหลงที่มีในความคิดที่มีในธรรมารมณ์ที่มีในวิญญาณก็ดับหมด ใจพุทธะใจพุทโธใจผู้รู้หรือจิตดั้งเดิมของตน มันจะหลุดพ้นจากความคิดหลุดพ้นจากวิญญาณ หลุดพ้นจากราคะจากโทสะนั้น แล้วทีนี้มันทรงสภาวะอยู่อย่างนั้นตลอดกาลเวลานั่นน่ะ รู้จักต่อธรรมขึ้นมารู้จักต่อสติต่อสมาธิต่อปัญญาธรรมขึ้นมานั่นแหละ เอวัง